เว็บไซต์ AutoThailand ขอไปท่านเข้าสู่การทดสอบ ผ้าดิสเบรก Compact Nano Max ผ้าดิสเบรกสำหรับรถยนต์ Compact Nano Max ใหม่ ผลิตด้วยเนื้อผ้าเบรกออร์แกนิก นวัตกรรมใหม่จาก Compact ด้วยนาโนเทคโนโลยีทำให้ส่วนผสมในผ้าเบรกออกแบบได้เฉพาะเหมาะสมกับการใช้งานของรถแต่ละประเภท สำหรับผ้าดิสเบรก Compact Nano Max รุ่นที่ทีมงาน AutoThailand นำมาทดสอบนี้ เนื้อผ้าเบรกจะเป็นสีฟ้า เหมาะสำหรับการใช้งานกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถยนต์อเนกประสงค์ เอ็ม พี วี และรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี โดยเนื้อของผ้าเบรก Compact Nano Max ถูกออกแบบมาพร้อมสารเคลือบผิวหน้าดิสเบรก Anti-Fade Coating ซึ่งเป็นสารที่เคลือบที่ผิวหน้าดิสเบรกที่เป็นสีฟ้านั่นเอง เพื่อทำให้มีประสิทธิภาพการเบรกสูงสุดตั้งแต่ครั้งแรกจากการเปลี่ยน และขจัดปัญหาเรื่องการ fade ของเบรก โดย coating สีฟ้านี้เป็นสูตรการผลิตแบบ Copper Free ที่ไม่มีส่วนผสมของทองแดง ซึ่งทำให้อัตราการเกิดฝุ่นและการเกิดเสียงลดลง ทั้งยังช่วยลดอุณหภูมิของจานเบรกทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานอย่างมั่นใจ ช่วงทดสอบผ้าดิสเบรก Compact Nano Max กับทีมงาน AutoThailand สำหรับการทดสอบผ้าเบรกครั้งนี้ เราใช้รถยนต์ Toyota Yaris โฉมปัจจุบันที่ผ่านการใช้งานมาระยะหนึ่ง โดยยังใช้ผ้าเบรกติดรถจากโรงงาน และนำมาทดลองวิ่งหาระยะเบรกจากการใช้ผ้าเบรกตัวเดิม โดยใช้เครื่องมือวัด Performance Box แล้วเก็บข้อมูลไว้เปรียบเทียบ หลังจากนั้นจึงนำรถคันดังกล่าวมาเปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้า เป็นผ้าดิสเบรก Compact Nano Max ซึ่งในระหว่างการถอดประกอบนั้น เราได้สังเกตถึงผ้าเบรกตัวเดิมที่ผ่านการใช้งานมาบ้าง ซึ่งก็ยังมีเนื้อเบรกที่หนาอยู่ และเมื่อประกอบติดตั้งผ้าเบรกใหม่เรียบร้อยแล้ว จึงวิ่งใช้งานกันอยู่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ เพื่อเป็นการ run-in ผ้าเบรกไปในตัว หลังจากนั้นจึงนำมาขับขี่เพื่อวัดระยะเบรกกันอีกครั้ง ก่อนอื่นเราขอพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่ของรถยนต์คันนี้ โดยก่อนหน้าที่ใช้ผ้าเบรกตัวเดิมอยู่นั้น เวลาที่เราใช้งานเบรกจะรู้สึกถึงอาการลื่นๆอยู่บ้าง ตอนเหยียบแป้นเบรกจะออกอาการแข็งๆเล็กน้อย แต่หลังจากเปลี่ยนมาใช้ผ้าดิสเบรก Compact Nano Max ความรู้สึกที่ได้ในการเหยียบแป้นเบรกจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มเท้า การใช้งานนั้นสามารถชะลอความเร็วและหยุดรถได้ตามแรงเบรก เอาเป็นว่าถ้าวัดจากความรู้สึกในการขับขี่แล้ว อยากบอกว่าให้ความรู้สึกมั่นใจกว่าเดิมทุกครั้งที่เหยียบเบรก และเพื่อให้ได้ข้อมูลในการเปรียบเทียบที่สามารถนำวัดผลได้ ทีมงาน AutoThailand จึงได้นำมาทดสอบระยะเบรกจากการใช้ผ้าดิสเบรก Compact Nano Max โดยเครื่องวัด Performance Box กันอีกครั้ง โดยใช้เส้นทางบริเวณเดิม และการขับขี่ให้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุด ซึ่งผลที่ออกมาที่ว่าเป็นตัวเลขแล้วนั้น ระยะเบรกจากผ้าดิสเบรก Compact Nano Max สามารถทำระยะเบรกความเร็ว ร้อยถึงศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ที่ สี่สิบห้าจุดห้า เมตร ซึ่งให้ระยะเบรกที่สั้นกว่าผ้าเบรกตัวเดิม ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ จากข้อมูลข้างต้นคงพอจะสรุปได้ว่าผ้าดิสเบรก Compact Nano Max สามารถให้ประสิทธิภาพในการเบรกด้วยระยะเบรกที่สั้นกว่า รวมถึงความรู้สึกในการเหยียบแป้นเบรกที่ให้การตอบสนองแรงเบรก รับรู้ได้ถึงสมรรถนะการเบรกที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เอาเป็นว่าของแบบนี้ต้องทดลองเอง และจะพบว่าสมรรถนะที่ดีกว่ากับราคาที่คุ้มค่านั้นเป็นอย่างไรครับ